สารสกัดในงาดำชื่อว่าสารเซซามินนะครับซึ่งช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็มีประโยชน์นะครับล่าสุด นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยกับทางทีมข่าว Workpoint ของเราเนี่ยนะครับบอกว่า ได้มีการไปค้นพบสารสกัดเซซามินในงาดำมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบฮะและลดการลุกลามของโรคร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วก็ปวดข้ออักเสบกระดูกพรุนตับอักเสบปอดอักเสบมะเร็งโรคติดเชื้อ H1N1 อาจารย์เล่าให้ฟังบอกว่าอัตราของผู้ป่วยที่สูงในขณะนี้ก็คือเซลล์มะเร็งที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเพราะมีเส้นเลือดใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างการหล่อเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งจากนั้นก็จะแพร่กระจายไปเลยนะฮะแต่สารตัวนี้คือสารเซซามีนเนี่ยจะเข้าไปปกป้องเซลล์แล้วก็ตัดวงจรหรือ ลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งก็คือไปตัดวงจรท่อน้ำเลี้ยงเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์เนี่ยให้กลับคืนมาโอ้โหเนี่ยฮะ
และที่สำคัญเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะและ
ครับ
ได้รับการยอมรับในระดับโลกจดสิทธิบัตรโดยคนไทยด้วยค่ะถือว่า